คนเล่น AA อยู่ที่ 40,000 แต่ทำไม Anime Vanguard คนเล่นอยู่ 50,000 อย่างนี้ Anime Vanguard จะต้องแซง AA แน่นอนเลยช้าก่อนทางเรายังไม่ได้อัปเดตใหญ่มันก็เป็นทางเกมนึง คนเล่นเราอาจจะเล่นน้อยก็ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตบ่อยขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้อัปเดตใหญ่ด้วย เดี๋ยวรอเราอัปเดตใหญ่เมื่อไหร่ระวังจะเสียใจในวันที่เราเอาจริงนะจ๊ะจุ๊บ ไงน้องรักเฮ้ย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 ผิดช่องวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้บอมจังไม่ใช่แจ็คกี้พรุ่งนี้ดูแจ็คกี้เยอะไปหน่อยแล้วก็ไปเที่ยวกันบ่อยไม่มีอะไรนะครับเอาใหม่เอาใหม่ขอ take 2คนที่ชัวร์ครับทุกคนครับบอมจังนายกในวันนี้ครับอยู่ใน map ของ AnimeAdventures กันนั่นเองนะฮะ
BoMChaNZ。
ต้องพูดไว้เลยว่าในคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบดูคนเกลือเล่นอะไรเกลือทำอะไรเกลือกันอย่างแน่นอนนะครับในวันนี้นะครับเรามาถึงวันดีเลิกงามวันดีของเราแล้วเราพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมพูดไปแล้วนะครับก่อนที่อีเวนต์ของคริสต์มาสจะไปแล้วในสัปดาห์นี้เหลือกี่วันแป๊บหนึ่งขอดูก่อนเอ้ยโย อีกประมาณแป๊บหนึ่งนะคริสต์มาสเหลืออีกประมาณ1วันนะครับก็จะไปแล้วหรือเปล่านั่นแหละนะฮะที่เราจะต้องรีบมาสุ่มครับเพราะว่าเกมมันจะใกล้อัปเดตเต็มคนแล้วนะครับผมแล้วในวันนี้ที่ผมมีให้พวกคุณได้ดูกันยาวๆครับทั้งหมด 1,517,850 ดาวนั่นเองต่อมา ดีใจหน่อยดิดีใจหน่อยรู้คนอื่นมันมีคนทำเป็น10 ล้านแต่ช่วยได้ไหมช่วยทำมาหากินหน่อยมาทายกันที่ว่า1,500,000เนี่ยผมจะได้ไอเซนหรือเปล่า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 นี่คือได้ไหมได้ดิได้ มันมีคนแช่งผมเยอะนะว่าผมจะไม่ได้ไอเซนไม่ได้ไอเซนเว้ยผมได้อยู่แล้วระดับผมแล้วผมไม่รู้เนี่ยจะทำทุกวิธีทางได้ไอเซนอย่างน้อยไม่ได้ไอเซนก็ต้องได้ shiny บ้างแหละแบบ shiny แบบ mythic อย่างเงี้ยเราต้องได้บ้างไม่ใช่เราไม่ได้แล้วผมเองเนี่ยยังดองเกย์พีเซนไว้อีกตั้งเป็นแสนเลยเป็นแสนเลย ว้าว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 เงียบดีแล้วไปฟังต่อไปเลยบอกเลยว่าวันนี้ไอเซนไม่มาเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับจากในคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้บอกไว้ว่าใน part นี้เนี่ยในคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำการออกตามล่าหาไอเซนกันหรือว่าเราไปช่วยไอเซนจากจอมมารมาเองในวันนี้ครับก็มาถึงวันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ไอเซนนั่นเองนะฮะถึงในคลิปนี้มันจะเป็นคลิปย้อนหลังก็เถอะนะฮะโอเคขออนุญาตนะครับประมาณ10 วินะฮะทุกคน
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่น Roblox นี่มีอุปกรณ์เลย
มีแต่กรไม่มีขี้รัวนะครับ
รับฟาร์มของจากอีเวนต์ตัวละครจาก map ต่างๆและมีตัวละครสุดตึงให้เลือกอีกมากมายใครที่เป็นสายที่เกียจฟาร์มมาหากันได้นะ
เตรียมป๊อปคอร์นเตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มเอาไว้ให้พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูความสนุกหลังจากนี้กันนั่นเองนะฮะก็อย่างแรกเลยเรามากด give present ก่อนนะครับเราเหลือกันเยอะมากๆเลยเรามากดรับของขวัญกันเลยดีกว่าครับที่เราดองมันกันอย่างนานนี่กด โยกดรัวๆครับมันมากทุกคนบอกเลยไม่อายคือคุณผู้ชมอาจจะเห็นตอนที่ผมตัดไปแล้วไงแต่ตอนนี้กูแบบประมาณเนี้ยตากูจะบอดนะครับทุกคนเรามาดูผลประกอบการที่เราเก็บกันมาดีกว่านะครับในวันนี้เราได้เท่าไหร่ผลประกอบการของวันนี้นะครับที่เราได้มาเราต้องดูที่ star ครับได้มาอยู่ที่250นะครับถ้างั้นเรามาเริ่มกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเริ่มจากที่250ก่อนโอกาสออก Secret Unit ใน 80,000 นะครับโอกาสออก Secret ก็เยอะอยู่นะไม่ลองไม่รู้ครับไม่รู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่านะแต่ก็จะลองเปิดอยู่ดีก็คือ boost อยู่ไหนโอเคเราจะเปิด boost นะครับไปเลยมาฮะเรามาลองดูกัน โอเค ในวันนี้นะครับผมจะลองดู เปิด auto click ด้วยบอกเลยว่าสุ่มนี่ไม่เปิด auto click นี่คือแทบจะร้องไห้ นี่บอกเลยครับเปิดตรงนี้ไม่ค่อยมาเท่ากับเปิดตรงตู้นะเพราะว่ามันดูช้ามากเลยนะครับเนี่ยมันเปิดแบบมันเปิดได้แค่นี้นะครับไปเปิดเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่รู้เปิดไปก่อนยังไม่เห็น mythic มานะครับที่เป็นวันที่26นะครับผมและเกมก็ได้ใกล้อัปเดตใหญ่ในวันเสาร์นี้แหละคิดว่าเกมจะอัปเดตในวันเสาร์นี้แหละเป็นอัปเดตใหญ่ซะด้วยนะบอกไว้เลยว่าเกมแบบ ดีมากนะครับระหว่างนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะบอกเลยว่าเกลือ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 ไม่มันเลยไม่มันเลย ขอมันกว่านี้ได้ไหมโอ้โหอยากเห็นบ้านแตกอะแบบอยากเห็นบ้านแตกอะแล้วก็อยากเห็นจอแตกด้วยตอนเนี้ยบ้านแตกทุกคนน่าจะรู้ว่าได้เกิดอะไรขึ้นแบบว่าบอกเลยเตรียมเบาเสียงแค่นั้นแหละบ้านแตกก็จะเป็นประมาณนั้นเลยอะไม่อยากจะโม้อะเนาะแต่ก็โม้ไปแล้วอะนะโอเคครบเป็น10เรียบร้อยครับครบ10ครบแล้วอย่าเลิกนะคนดูบอกเพื่อนเล่นเยอะโอเคครับไม่เห็นวี่แววอะไรออกมาเลยนะทุกคนตั้งแต่เปิดไป200กว่าลูกเนี่ยคือเงียบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเงียบกว่านี้ก็ป่าช้าแล้วเนี่ย เรามาถึงอาหารจานหลักกันแล้วนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราเข้าเซิร์ฟธรรมดากันก่อนแล้วกันนะเอาล่ะครับทุกคนครับเราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรา มาสุ่มกันเลยไหมพร้อมหรือยังเซิร์ฟนี้น่าจะมีแต่คนดวงดีอยู่นะครับเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยตอนนี้อีกประมาณ100กว่าเดี๋ยวจะครบ400 pity แล้วก็ดูเอาละกันการันตีหรือเปล่าหรือไม่การันตีอ่ะเป็นทุกรอบครับเป็นอะไรก็การันตีตลอดโดนกูโดนตลอดการันตีอ่ะ ไปต่อ งานเนี้ยบอกเลยตูมตูมตูมโอ้โหรัวๆเราต้องสุ่มแบบนี้ไม่งั้นเราลากไม่งั้นเรามือง่อยแน่ทุกคนถ้าสมมติว่าเราสุ่มทีละลูก2ลูกนะมือง่อยนะผมบอกไว้ก่อน300แล้วนะครับไป มือนี่คือหงิกเลยอ่ะบอกเลย ระหว่างนี้นะครับมาเลย มาครับไม่มีอะไรมานะครับตอนนี้เหลือ1.5 ล้านแล้ว โอ้โหไปทุกคนเรามาดูกันว่าผมการันตีไหมขอลองก่อนเฮ้ยเปิดมาเนี่ยมึงการันตีให้กูเลยโอ อะไรอ่ะ เดจาวูป่ะวะว่าเดจาวูไป397 398 399แล้วก็400สูตรเดิมโอ้สูตรเดิมที่ใช้ได้กับกูตลอดเลยโอ้โห เลขสวยสัตว์399ราคาเบอร์รองเท้าก็ยังชอบสูตรเดิมเลยแม่ mythic ตัวอะไรกันเอ้ย ฟรีเลนโอเคทุกคนตามที่เราพูดกันไว้ว่าเราทำคำนายของเราที่เราทำนายไว้ว่าถ้าฟรีเลนออกตัวแรกบอกเลยว่าตัวต่อไปไอเซนมาแน่นอนไม่คนดูไม่ได้บอกไอเซนไม่ได้มาแน่นอนตัวต่อไปอ่ะฟรีเลนมาแน่นอนอีกตัวหนึ่งไงซ้ำเป็นร้อยๆตัวโอเคครับตัวแรกเราเปิดมาเป็นฟรีเลนนั่นเองนะโอ้โห stat โง่ด้วยเป็น shiny จะดีใจกว่านี้อ่ะครับเรามาต่อนะครับเรายังไม่ถึงครึ่งทางกันเลยครึ่งทางต้องประมาณ 750,000 แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ 1.5 ล้านนะครับไป ปาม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 ไปกันต่อครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครึ่งล้านสี่ ลุย ไม่แน่ไม่แน่ครับไอเซนมาแน่หรือเปล่าอย่าหวังเยอะเดี๋ยวผิดหวังเหมือนกับการที่รอให้เขามารักเราแต่เขาไม่กลับมาประมาณนั้นนั่นแหละ <laughs> อะไรมาเล่นเองเจ็บเอง what the fuck ตอนนี้ทุกคนก็อย่าลืมใส่แว่นกันแดดเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อดูคลิปผมต่อนะใครดูตอนกลางคืนเนี่ย บอกเลยว่าแสงวูบวาบวูบวาบวูบวาบ ประมาณนั้นเลยเหลือประมาณสักล้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะเพราะว่ารู้สึกมองว่ามันยังเกลือๆมันไม่มีอะไรแน่นอนครับทุกอย่างก็คือทุกคนก็ได้เห็นแบบแสงสีฟ้าสีแดงสีม่วงสีอะไรเอ้ยสีแดงไอเซน เฮ้ยตอนนี้ยังไม่เห็นตอนนี้เห็นแค่สีฟ้าสีม่วงอะไรอย่างนี้นะก็แบบสีรุ้งประมาณนั้นนะครับ โอเคครับจะถึงการันตีรอบต่อไปแล้วนะครับ ฟรีเลนมาอีกแล้วนะครับกูว่าแล้วแม่งเอ้ยมีแต่คนแช่งกูให้กูไม่ได้อะ พี่ฟ้าเขาได้เป็นช็อตเป็นช็อตไอ้ทำไมกูไม่ได้กับเขา มึงออกยากออกเย็นแล้วขนาดนั้นวะมึงจะหมดอีเวนต์แล้วมึงให้กูเถอะคนอื่นเขาได้อลูคาได้อะไรกันง่ายง่ายกูนี่อะไรตอนนี้ตัวที่3เป็นฟรีเลนโอ้เยี่ยม เพราะฟรีเลนเต็มคลัง shiny โผล่มาให้สักตัวเฮ้ย ไม่มี shiny hunter ด้วยดาวยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารโอ้ยเชี่ยครีมมาโอ้มาครบตี้ เหลือไอเซนเหลือไอเซนแสดงว่ามาครบฟรีเลน
Hello.
กูยังพูดยังไม่จบเลยเดี๋ยวแสดงว่าอย่างนี้ฟรีเลนฮาปี้แล้วก็ครีมมาอย่างนี้ครบ3ตัวแสดงว่าไอเซนต้องมาแล้วครับแน่ๆผมตึกผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ครีมเยอะแน่นอนและนี่เหรอที่มึงบอกว่ามึงจะมาแก้มือของมึงนี่คือ mythic ล้วนใช่ไหม บอกกูที ฝันร้ายใช่ไหมทุกคนมันไม่ใช่ฝันร้ายใช่ไหมเนี่ยถามจริงพี่ใช่ โอ้นี่จัง โอ้โหเห็นนายม่วงนี่อีกแล้ว เฮียม่วง โอ้กูเห็นหน้าไอ้มวยอีกแล้ว กูจะร้องไห้กูฝันร้ายแน่นอนเลยวันนี้ กูนอนเราฝันหาไอ้ครีมวานิลาไอ้แน่นอนเลยกูดูตรงไอ้หมอนี่ rate drop มันเท่าไหร่วะ rate drop มันออกมาเท่าไหร่วะอยากรู้ว่าอยากเห็นคนเขียนโค้ดว่าแม่งอะไรอ่ะโอเคทุกคนดวงผมเริ่มโอ้ล้นละล้นกับไอ้ครีมเนี่ยมันออกมาขนาดนี้ มันจะไม่ออกให้จริงๆใช่ไหมคือเฮ้ยมึงเห็นคน illusionist ไหมอยากไอเนี่ยไอสตาร์เฮ้ยมันควรจะเป็นชื่อกูมั้งไหมอ่ะมันควรจะเป็นชื่อแบบชื่อกูแบบสีแดงๆคืออย่างเงี้ยแบบ global อย่างงี้บ้างไหมใจดำกันหรือไงโอเคยังไม่หมดครับไปกันต่อฮะคือ กูแป้วจากการได้ shiny Dark Mage มาแล้วกูต้องมาแป้วจากการที่กูเห็นครีมหรือว่าไอวานิลาไอเนี่ยเต็มหน้ากูเลยฝันร้ายเลยนะกูเห็นอย่างนั้นน่ะคลิปนี้อาจจะมีหยาบเยอะนิดนึงนะครับแต่พยายาม save หยาบให้มันพอพูดได้แล้วกันนะเอ้ยคือทุกคนสุ่มไข่ทุกคนเห็นแบบ ออร่าสีฟ้าออฟ้าอย่างนี้แค่นั้นเอ๊ะ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเข้านะอันนี้ผมพูดเฉยๆทุกคนคิดว่าจากสีฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงทุกคนกำลังจะคิดว่าเอ้ยมันต้องมีไอ้นั่นมาแน่แทรกมาแน่ๆไม่มีเขายังไม่เข้ากูครับเขายังไม่เข้ากูเข้าเหอะนะครับผมอยากได้มากนะครับถ้ารู้ว่าสิ่งที่กันแสงสีฟ้าได้คืออะไรได้โปรดเข้าให้ผมเถอะนะตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าจากแสงสีฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงสีม่วงมันสีรุ้งแล้วมันจะมีโอกาสกลายพันธุ์เนี่ยกลายเป็นสีแดงหรือเปล่าไง ไอเซนมันก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นหรือเปล่าไม่ได้ขี้เกลือไม่ได้ดวงอับปรีขนาดนั้นนะมันก็ตลิมงคลอยู่นะ เราก็ไปแก้เคล็ดมาเยอะพอสมควรนะเพื่อนเว้ยใช่ไหมแชท
ไอเจนต้องมาแน่เลยอย่างนี้ไอเจนต้องมา กูไม่ไหวแล้วกูจะวีบละไอเจนต้องมาแน่เลย
เอาละเรามาเช็คกันดีกว่าว่าเรามีวานิลาไอกี่ตัวเพ่งเลยแต่วานิลาไออย่างเดียวตอนนี้มึงเจอกูเอาไปกิน limit break แน่นอนซอยจุอร่อยมีวานิลาไอ4 5 ตัวนะครับแล้วก็มีฟิเลน4แล้วก็ไซเลน2นะครับที่เหลือว่าทำไมมันสุ่มช้าๆไปให้หมดเลยเกะกะมากนะครับโอเคครับอีกประมาณล้านตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ1,100,000ครับเรายังไปต่อได้อีกนิดนึงนะครับยังไปต่อได้โอเคระหว่างนี้ก็ขออนุญาต AFK แล้วกันนะฮะ ไอ้โอ้แป๊บๆเหลือ800,000ในตอนนี้นะครับเราก็มาถึง800,000เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะเห็นว่าเวลาสุ่มเนี่ยเวลาไอ้หมอนี่มันออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวอื่นเว้ยไอ้ตัวครีมเนี่ยเพราะว่าเวลามันออกมาใช่ไหมทุกคนมันจะชอบชะเง้อไปตรงนี้แล้วไม่อยากเห็นหน้ามันนะ <laughs> เปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่าแล้วกูจะกระโดดการันตีอย่างนั้นแบบเวลาผมตุ่มตู้ไหนนะฮะกูก็เกลือตลอดอย่างนั้นนะครับแบบจะเรียกคำพูดยังไงดีวะผมคิดคำพูดไม่ค่อยเก่งด้วยเวลาพูด entertain เนาะการันตียังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะทุกคน ให้รู้ไว้กันว่าผมจังหวะผมเนี่ยเกลือยังไงครับมันก็เป็นอย่างนั้นฮะแล้วตอนนี้ครับเรามาเช็คทีมของเรากันดีกว่านะครับว่าในทีมในตี้นักผจญภัยเรามีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นครีมโดยเฉลี่ยนะที่มันออกมาเยอะซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ ที่กำลังจะสูญพันธุ์เลยก็คือไซเลนนะครับแล้วก็ตามด้วยฟรีเลนรองลงมานะครับคืออันดับ2อันดับ1ก็คือโดยเฉลี่ยมึงโดยเฉลี่ยเลยครีมมึงอ่ะมึงโดยเฉลี่ยเลยมึงอ่ะกูย้ายเซิร์ฟแล้วตอนเนี้ยกูเปลี่ยนด้วยอ่ะกูเปิดบูธอีกอันหนึ่งอ่ะกูให้แถมอีกรอบหนึ่งอ่ะเอาให้หมดยกที่2เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยอย่าให้เห็นหน้ามึงอีกพูดบอกว่าตอนแรกเราเพิ่งพูดบอกว่าไซเลนกำลังจะสูญพันธุ์เรียบร้อยมันรีบออกมาเลยอ่ะโหทุกคน โอ้โหสองตัวติดกันนะคิดดูเอาละกันออกมาทีเดียวสองตัวติดกันน่ะคิดดูกลัวสูญพันธุ์ขนาดไหนครับ โอเคครับตอนนี้เราเหลือ300,000แล้วนะทุกคนก็คือเรียกว่าไกลมากกูยังไม่เห็นไอเซนเลยไอเซนก็หายไปไหน ในตอนนี้เนี่ยเรามาถึงโค้งสุดท้ายแบบของจริงแล้วนะครับเป็นจังหวะช่วงท้ายชีวิตของเราแล้วจริงๆนะครับเหลืออีกประมาณ 381,870 นั่นเองครับผมไม่หวังอะไรแล้วนะครับณตอนนี้ถ้าให้เช็คประชากรตอนนี้นะ
แม่งมีแต่ mythic ไอ้
ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ไม่เป็นไรครับถือว่าเราไม่ได้คอนเทนต์แล้วกันเทียบตุ่มต่อยาวๆเลยครับ คือก็ไม่อยากจะพูดนะว่าไอเซนพี่เกะ กูยังไม่คันขาดคำมันมาให้กูอีกแล้ววันนี้กูฝันร้ายแน่นอนเดี๋ยวเรามานับกันว่าตัวไหนเนี่ยจะได้อันชนะเลิศอันดับหนึ่งครับตัวละครที่แม่งเยอะที่สุดในตอนนี้นะฮะแหมบอกเลยว่าครีมอันดับหนึ่งแน่นอนอันดับ2ผมให้ไซเลนอันดับ3ฟรีเลนแน่นอนแค่ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ประมาณ 167,500 นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกัน และนี่คือประชากรกูเหรอตอนนี้ทาง AI ตรวจสอบพบออร่าความเศร้านะใกล้ฉันกูนี่แหละเศร้า อันนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรไงจริงๆอันนี้คือ feel ระหว่างที่อันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ดราม่าเลยจริงๆนะทุกคนแต่ผมพูดเลยว่าตอนนี้เป็นอารมณ์ที่ณตอนนี้ในคลิปจริงๆนะครับผมจะไม่ตัดออกแล้วกันอยากให้รู้ว่าเชี่ย เกมคือฟาร์มก็ฟาร์มเหนื่อย50 wave อะไรอย่างนี้กว่าจะได้มาแต่ละครั้งมันเหนื่อยแค่ไหนผมรู้สำหรับคนอื่นอะอาจจะ AFK อะไรกันใช่ไหมแต่ผมฟาร์มมือแล้วก็ AFK ด้วยแบบให้เพื่อนแบกอย่างนี้นะครับแต่มันไม่ใช่ไหมอะมันสุ่มไปเกือบแบบ สุ่มไปเกือบ3 ล้านแล้วอะรวมของก่อนด้วยอะอะไรอะ อันนี้คือที่ให้กับกูเหรอ อันนี้คือที่ให้กับกูว่างั้นคืออะไรถ้าคนดูบอกว่าให้คิดในแง่ดีมันก็ พูดยากว่ะพูดยาก โอเคครับเรามาส่งกันต่อครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟรอบสุดท้ายอันเนี้ยโค้งสุดท้ายของจริงละไม่มีกั๊กไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดจริงๆด้วยเพื่อนๆคิดภาพนะเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงใช่ไหมต้องมานั่งฟังเสียงตึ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 งแล้วไม่มีเสียงกลึกหรือเสียงแตกอะไรเลยอ่ะ เราอย่าเพิ่งท้อครับทุกคนเรายังไปกันต่อได้อีกตั้ง100,000ตั้ง100,000เลยนะไปเราไปต่อครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ ถือว่าคิดในแง่ดีครับว่า มันก็เราไม่ได้เจ็บแค่คนเดียวเนาะยังมีคนอีกเป็นหมื่นๆคนเนี่ยที่เจ็บเหมือนเราที่เขาไม่ได้ไอเซนเหมือนเรานะครับเราอย่าเพิ่งไป ไม่แล้วครับวันนี้เราคือผมพูดไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเนาะในวันนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้ไอเซนแต่ในวันหน้าเราอาจจะได้ตัวละครที่เก่งกว่าหรือตัวละครที่แรงกว่าคือมันก็เป็นแค่เกมอะเราไปซึมกับเกมอะมันก็ไม่ได้หรอกแต่ถามว่าในใจลึกๆมันอยากได้ไหมมันก็อยากได้แหละแต่ในเมื่อ ในวันนี้เราไม่ได้ตัวของไอเซนมาผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งอะอย่างดั่งคำที่เขาพูดกันไว้ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ถ้าเราสู้ต่อไปสักวันหนึ่งผลตอบแทนมันจะมาถึงเว้ย สำหรับผมพูดเชี่ยหล่อเฉยเลยโอเคครับผมเรามาต่อครับอีก 50,000 ครับผมไปเราสร้างกันพอแล้วครับเราไปกันต่อครับผมอย่าเพิ่งท้อครับ ตูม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  พี่เจมส์ช่วยผมหน่อยนะพี่ไหนๆพี่เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วพี่เป็นคนที่ได้ไอเซนโอเคครับทุกคนครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว 5,000 นี้ผมจะเอาไปเก็บไว้ซื้อพวกของเนาะ 5,000 นะครับสุดท้ายครับตัวสุดท้ายที่ออกมาล่าสุดก็เป็นครีม หมดคำจะพูดนะครับเดี๋ยวเรามานับตัวละครก่อนว่าเราได้อะไรกันบ้างนะในวันนี้เราได้ไซเรนมากี่ตัวแล้วนะครับทั้งอีเวนต์เลย16 17 18 18 ตัวนะครับในอีเวนต์นี้อาจจะย่อยไปบ้างนะครับครีมอ่ะ4 5 16 16 ตัวครับเซเลน16 17 18เท่าๆกันนะครับอันดับหนึ่งก็ผมให้เป็นฟรีเลนกับตัวของอันนี้กันอุ้ยไม่คิดว่าครีมเนี่ยจะออกน้อยกว่า2ตัวแล้วเนี่ยนะครับก่อนท้ายสุดครับก่อนที่เราจะไปครับทิ้งท้ายให้คนดูสักหน่อยละกันนะครับเพิ่มความนัวให้ตัวเองนะกันนะครับ ไม่ได้ไอเซนก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราทำดีสุดๆแล้วนะครับ ขอวับลุงสักลุง สวยแล้วทุกคนเนี่ยสูญเสียกันไปเท่าไหร่ครับกับการสุ่มไอเซนฮะผมเองเนี่ยก็สูญเสียกันไปเกือบ3ล้านเนาะที่สุ่มมาทั้งหมดนี้เว้นเพราะเล่นได้แค่นี้จริงๆเหนื่อยนะครับแล้ว เพื่อนๆเนี่ยได้ไอเซนกันหรือเปล่าครับผมมาแชร์ให้ผมได้ยินหรือว่าให้ผมเห็นกันหน่อยละกันนะครับสุดท้ายนี้ผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบในคลิปนี้นะครับแล้วมีความสุขมากๆกับคลิปนี้ครับอย่าลืมช่วยที่กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้บอมด้วยละกันนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับผมมาต้าเนขอบคุณมากๆที่ดูจบนะครับเกลือยังไงก็ยังเกลืออย่างนั้นครับผม